ต้นไม้ยักษ์ของภาคใต้ ไม่เช่นนั้นเราหลงทางแน่นอนครับ เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ นี่คือต้นไม้ยักษ์จากจังหวัดตรัง ได้รับฉายาว่าต้นไม้ยักษ์จากป่าดิบชื้นของภาคใต้ มีเส้นรอบวงกว้างใหญ่ถึง 20 เมตร ส่วนสูง 40 เมตร และยืนต้นมายาวนานกว่าหลายร้อยปี การที่จะขึ้นไปชมเจ้าต้นท้ายเภายักษ์ต้นนี้ได้ จะต้องลัดเลาะขึ้นไปบนเส้นทางน้ำตกหนานตอ จากนั้นเข้าสู่เส้นทางขึ้นเขาเจ็ดยอด ผ่านป่าน้อยใหญ่อันเขียวชอุ่มประมาณ 2-3 กิโลเมตร ตอนที่ผมขึ้นไปชมเนี่ยนะ ต้องมีเจ้าหน้าที่พาขึ้นไปอย่างน้อยสองคน ไม่เช่นนั้นเราหลงทางแน่นอนครับ ยังมีค่าบริการสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะต้องพาเราเดินขึ้นไปชมด้วยนะครับ ปัจจุบันเจ้าต้นนี้ยืนต้นอยู่บริเวณหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเต๊ะ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เป็นต้นไม้ที่หาชมได้ยากและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์